จะเอ๋สวัสดีครับ พบกับไมโลอีกเช่นเคยครับกับ Motor Diaries by ไมโล เสรีไทยรถสวย วันนี้ครับไม่ได้มาแบบคันเดียวครับ วันนี้โลจะมาแบบเปิดคลัง เปิดเต็นท์ถลกพื้นกันเลยทีเดียวกับรวมดีเซลครับ วันนี้ของ Toyota ไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Revo แล้วก็ Toyota Fortuner มีปีไหนมีรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะครับ แหล่งดีเซลมาทางนี้เลยจ้ะ ผมขอเริ่มที่คันแรกนะครับ ไปกับ Fortuner ก่อน คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ครับ เครื่อง สามพัน ครับ เป็นตัวหน้าเก่านะ เป็นหน้าแชมป์หน้ายักษ์แล้วแต่ว่าคนจะเรียกอะไรนะครับ แต่เป็นสีขาวมุกครับ ไม่ใช่สีขาวธรรมดานะ ขาวมุกอ่ะให้ดูความเงา ขาวมุกจริงๆ แล้วก็เป็นเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel drive ครับ คันนี้ครับเป็นตัวแต่ง ที อาร์ ดี Sportivo จากโรงงานเลย ให้ดูกันเลยนะครับว่ามัน ที อาร์ ดี จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Max นะครับ สติกเกอร์ต่างๆครับ ติดมาจากโรงงาน ยางเบิกใหม่ให้ทั้งหมด สี่ เส้นเลยนะครับ เป็นยางใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด เลยครับ แล้วก็ด้านข้างอ่ะ ก็ค่อยๆไปนะครับผม ใครที่สนใจก็ติดต่อโลมาได้ครับ ศูนย์ หก สาม สาม หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ด้านหลังครับ ก็สัญลักษณ์ทุกอย่างนะครับ การแต่งชัดเจนเป็นเอกลักษณ์ครับ อืม เปิดให้ดูหน่อย นี่นะครับ ก็จะเป็นสามตอน สามารถพับได้อะไรได้นี่นะครับ ก็สามารถพับได้ เกี่ยวเกี่ยวไว้นะจ๊ะ อืม ไปดูข้างหน้ากันดีกว่า ข้างในห้องโดยสารนะครับสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบสอง เนาะเป็นเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นปรับอัตโนมัติแล้วเนาะ มีระบบนำทางมาให้พร้อมครับ ตัวหัวเกียร์ด้วยความเป็นตัว Sportivo ก็จะแต่งหัวเกียร์แบบสปอร์ตมาให้ครับ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นแบบเก่าเนาะ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction มีเพิ่มลดต่างๆ โหมดเสียง รับสายวางสายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบแต่งสปอร์ตมาให้ครับ นี่ ระบบ Cruise Control ต่างๆ ก็มีมาให้ครบครับ ตัวเบาะก็ยังสภาพดีแผงประตูสี่บานดีมากๆเลยครับผม ตัวนี้ก็มีสลักเลยนะครับ ลงในหนังเลย ที อาร์ ดี Sportivo ครับผม บนเพดานขาวสะอาดครับ ไม่มีรอยยันนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่เบาะด้านหลัง Sportivo ของแท้แน่นอนครับ ไม่ใช่ตัว Sportivo แต่งเองนะจ๊ะสำหรับคันนี้ครับก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับกระเถิบมากันหน่อยดีกว่านะครับเป็นตัวปี สองพันสิบหก ครับนี่เรามี สองพันสิบหก หลายคันมากๆเลยหน้าใหม่สีแต่ว่าจะเป็นสีบนเทาบนเงินแล้วแต่คนเรียกนะครับก็ มีประมาณสามข้างหน้าสามคันแถวหลังอยู่ประมาณอีกสองคันห้าคันครับผม มีให้เลือกกันเยอะมากๆเลยเดี๋ยวผมมาดูที่คันนี้กันก่อนเลยอะ ให้ดูนะครับผม ฮึบ นี่นะครับพวกแผงประตูต่างๆ คันนี้ไมล์อยู่ที่เท่านี้ครับ แปดหมื่นหกพัน กว่า นะครับ ด้านในสภาพสวยครับแล้วก็เบาะแน่นหนาครับ ตะเข็บ คงความเป็นคอนเซปต์ครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของเสรีไทยด้วยที่แบบจะคัดเบาะที่ตะเข็บไม่พังแน่นอนอันนี้อาจจะมีรอยนิ่มการยืดของตัวหนังนะครับแต่ว่าความหนายังเท่าเดิมอยู่ โอเค สำหรับด้านหลังคันนี้ครับ นี่ ข้างหลังก็สามารถปรับได้นะครับนี่อันนี้ดึงขึ้นไป มาต่อครับ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก หมดเลยนะครับนะตอนนี้ที่เรามีนะครับสเปคเดียวกันเหมือนกันเดะเลยครับนั่นก็คือเครื่อง สองจุดสี่ วี ครับปี สองพันสิบหก ที่สำคัญราคาสตาร์ทอยู่เท่านี้เอง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ให้ดูทุกคันของเราใส่ยางมาให้ใหม่นะครับแล้วก็แม็กเดิมๆจากโรงงาน อ่ะอย่างคันนี้เดี๋ยวให้ดูกันหน่อย สตาร์ทราคาดีราคาถูกครับ เห็นไหมสภาพภายในเหมือนกันแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ถ้าคันไหนตะเข็บขาดนี่ ไม่ใช่รถของเสรีไทยแน่นอนบอกก่อนเลย คันนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันข้างในคร่าวๆก็ได้อ่าสเปคเดียวกันอะไรทุกอย่างเหมือนกันเลย ให้ดูครับ ชวิงชวิงชวิง นี่นะครับ จาก Fortuner ผมขอเข้าไปที่ตัว Revo ตัวกระบะบ้างดีกว่าเริ่มที่กระบะ แคปนะครับเป็นตัว Smart Cab อ่าคันนี้ก็พื้นฐานพื้นฐานใครเอาไปปรับแต่งเองก็ได้ครับผมกับคันนี้เลยนั่นก็คือ Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ ตัว J ธรรมดาครับใส่หน้าล็อกโคมาให้ ตัวยางครับก็เป็นยางใหม่เบิกห้างครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างแน่นอน นี่นะครับ แล้วก็ความหนาของดอกยางอ่ะให้ดูเลย ยังไม่ได้ใช้งานจริงๆนะ ซุ้มล้อต่างๆครับ คันนี้ไม่ใช่ตัวโหลดสูงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูราคากับป้ายสคบชัดเจนเลยนะว่าราคาอยู่ที่เท่านี้ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะ ถ้าเราไปตัวยกสูงกันบ้างดีกว่านะครับผมนั่นก็คือตัว Prerunner Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ ตัว G Plus นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นตัว Navigator มีมาให้ครบครับด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นู่นนี่นั่นนะครับไฟ daylight นั่นเองข้างหน้าเหมือนกันครับเอกลักษณ์ของเราแต่งหน้า Rocco มาให้ แทบทุกคันเลยนี่แล้วก็ยางใหม่คันนี้ขอบสิบเจ็ดเดี๋ยว ยางปียี่สิบนะครับแต่ว่าเป็นปียี่สิบที่ไม่ได้ใช้งานนะนี่ ก็ดอกใหม่ครับ ผมพาเข้าไปดูข้างใน คันนี้เป็นตัว G plus แล้วก็เป็นตัว Navigator มาให้ครบครับ ไม่อยู่เท่านี้เอง นี่เลย นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าเขามีแบบกราฟิกสวยๆมาให้ครับน่าจะถูกใจนะครับผม โอ้โอโอเสียงดังเชียวเหลา นี่ด้านหลังนะครับ สภาพใหม่ครับให้ไปเลยครับ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ด้านหลังอืม นี่นะครับ เถิบมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็นคันสี่ประตูเช่นเดียวกันครับแต่เป็นสี่ประตูดิฟล็อกนั่นก็คือเป็นสี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองที่สำคัญเราใส่ยางใหม่ไม่ใช่ยางธรรมดาด้วยนะครับคันนี้เป็นยางออฟโรดดูใหม่จริงๆหนวดยางหนวดกุ้งเลยยังคงอยู่อยู่เลยครับคันนี้ ใหญ่โตมโหฬารมาก เอาไปวิ่งในสวนปาล์มเข้าทุกปาล์มทุกอะไรอย่างเงี้ยสบายๆครับตัวนี้เป็นตัว E ครับ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ด้วยครับพร้อมกล้องมองหลังอีกต่างหากเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับ ครับ คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่เป็นเบาะผ้าที่ใหม่มาก ไม่มีคราบเลยนะครับ นี่ให้ดู ส่วนด้านหน้านั้น อืม อ่ะคันนี้เป็นตัวแมนนวลนะผมต้องบอกก่อน นี่ครับ ชึบชึบ แล้วก็ อันนี้ ปรับได้นะครับนี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับเป็นเกียร์หกสปีดครับผม ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะผ้า ตะเข็บ สวย สวยเลยครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี แล้วก็ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับแต่งหน้าล็อกโคมาให้ด้วยเหมือนกันครับผม นี่ให้ดูกันเลย ยังไม่หมดครับเดี๋ยวผมพาไปดูแถวที่สองอีกทีหนึ่งคือรถมันเยอะมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม อ่ะ คันนี้ก็ ฟอร์จูนเนอร์ ครับ ดีเซลหมดเลยครับตรงนี้ เครื่อง สองจุดสี่ วี ครับสตาร์ทอยู่ที่เนี่ยแหละครับผม แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวครับให้ดูคันนี้หน่อยเป็นตัว Cab โฟร์ ที่เรียกกันง่ายๆนะครับกับสีขาวคันนี้ Toyota Hilux Revo Smart Cab รุ่น สองพันสิบหก ตัว สองจุดสี่ อี ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อโอ้สเปคเยอะมากจริงๆครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันดีกว่า เป็นเบาะผ้าครับ คันนี้เกียร์หกสปีดเหมือนกันครับแล้วก็มีตัวปรับขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม สภาพภายใน ดีครับ ตำหนิมีไหมมีแน่นอนครับจากการใช้งานแต่ว่าไม่ได้แบบขนาดนั้นอะ อ่ะ ให้ดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังนะครับข้างหลังตรงนี้ ให้ดูด้านล่าง นี่นะครับ สำหรับแคปโฟก็สีขาวมีให้ทั้งหมดสองคันครับมีคันนี้แล้วก็คันนี้ครับเป็นตัวปี สองพันสิบหก เหมือนกันครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาททั้งคู่ครับทั้งสองคันก็ยางใหม่ มาให้ครับหน้าล็อกโคใหม่มาให้ครับ อ่ะเถิบมาอีกนิดนึงครับคันนี้ราคาพิเศษครับสำหรับสี่ประตู Prerunner ครับผมสีบรอนซ์เงินครับราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัวออโต้เกียร์ออโต้นะครับขับเคลื่อนสบายแน่นอนไม่แบบเบาๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันหน่อย ฝั่งนี้ก็ได้ นี่นะครับ อืม นี่คันนี้เป็นตัว navigator นะครับ เห็นไหม ยังคาอยู่เลย นี่ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังครับ สภาพสวยจริงครับ ก็เรียกว่าวันนี้ไปเยอะมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ มีแถวหลังแถวหน้าคือเครื่องดีเซลทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Hilux Revo ไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota ฟอร์จูนเนอร์ นะครับราคาก็เริ่มต้นแบบตามที่ผมบอกเลยครับมีตั้งแต่ตัวปี สองพันสิบสอง ตัว สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับมีทั้งตัวสูงตัวเตี้ยแล้วก็จะมีมาอีกหลายคันเลยครับที่กำลังทยอยลงมาเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ครับผมว่ารถนี้มาเยอะแล้วก็เป็นที่ต้องการเยอะมากๆครับมาปุ๊บออกปั๊บมาปุ๊บออกปั๊บหนึ่งในนี้ก็จะมีคันหนึ่งที่โดนติดจองไปแล้วนะครับก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อโลมาได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สาม หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Motor Diaries by ไมโล เสรีไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามดูแล้วกันนะครับโลขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย